ปี 1988 ประเทศออสเตรเลีย เกิดข่าวที่เรียกได้ว่าน่าตื่นตะลึง บางคนบอกว่าตะลึงระดับศตวรรษ รายละเอียดมันชี้ชัดขนาดนั้น ครอบครัวชาวออสเตรเลียครอบครัวหนึ่ง พวกเขากำลังเดินทางไปตามท้องถนน จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังไล่ตาม พวกเขาเห็นแต่แสงของพาหนะดังกล่าว ราวกับว่ามันกำลังบินเลียบไปกับพื้นถนน ภาษาทั่วไปต้องเรียกมันว่า วัตถุลึกลับบินได้ คนไทยเรียกเหมารวมไปว่า UFO แต่นี่มันไม่ใช่จานบิน มันเป็นแค่แสงที่ลอยไม่สูงเท่าไหร่ มันบินเหมือนจะพยายามแซงรถของพวกเขาไป แล้วทันใดนั้น พวกเขาก็รู้สึกได้ว่า สิ่งนั้นมันไม่ได้พยายามจะแซง แต่มันบินขึ้นมาอยู่เหนือรถยนต์ แล้วมันก็ร่อนลงมาทับรถของพวกเขา มันดึงรถของพวกเขาขึ้นไปบนอากาศ แล้วพาไปทิ้งไกลจากจุดนั้นหลายเมตร ยางรถระเบิดดังลั่น และนั่นก็คือเรื่องที่เกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม ปี 1988 รายงานระบุว่าครอบครัวชาวออสเตรเลียดังกล่าว ก็คือครอบครัวโนเลสจากเมืองเพิร์ธ วันนั้นพวกเขากำลังเดินทางไกลไปอีกพื้นที่ และเราจะต้องพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างละเอียด เพราะนี่อาจจะเป็นหนึ่งในกรณีที่น่าตกใจที่เกี่ยวข้องกับการแทรกแซงของมนุษย์ต่างดาว วันนั้นครอบครัวโนเลสพวกเขากำลังเดินทางไกล 13 ชั่วโมงเพื่อไปยังเมลเบิร์น ระยะทางไม่น้อยกว่า 3,500 กิโลเมตร ครอบครัวนี้พวกเขามีกันอยู่ 4 ชีวิต นั่งรถยนต์ส่วนตัวไปตามทางหลวงไอรีเลียบชายฝั่งข้ามที่ราบบาลาบอ มันอยู่ในเขตเวสเทิร์นออสเตรเลีย สถานที่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความแห้งแล้ง ฝ่ายโนเลสกับลูกชายที่โตเป็นหนุ่มอีก 3 คน พวกเขาพาสุนัขมาด้วยอีก 2 ตัว อยู่ในรถเก๋งยี่ห้อ Ford Telstar คันเล็ก มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน ตั้งแต่ตี 2:45 ถึงตี 5:30 เรียกได้ว่าเป็นช่วงก่อนจะถึงย่ำรุ่ง สมาชิกในรถต่างนั่งอยู่กันในที่ของตน ชอนโนเลส อายุ 21 ปี เขาทำหน้าที่บังคับพวงมาลัย มีฝ่ายโนเลสผู้เป็นแม่นั่งอยู่ข้างหลัง พี่น้องที่เหลือก็นั่งข้างๆสองคนนี้ พวกเขาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รายละเอียดบอกถึงความแตกต่างของเหตุการณ์ ตั้งแต่การมองเห็นแสงสว่างบนถนนข้างหน้า การถูกติดตามจากทางด้านหลัง การหักเลี้ยวหลบแสงอย่างฉับพลัน จนเกือบทำให้รถต้องไปชนกับคันที่วิ่งสวนทางมา พวกเขามองกลับไป ก็ยืนยันว่ายังเห็นแสงนั้นอยู่ โดยในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวาน ชอนรายงานต่อสื่อว่า เขาได้กลิ่นแปลกๆ เห็นควันสีเทาแปลกๆ บางทีมันอาจจะเป็นหมอกปกคลุมตัวรถ มันทำให้ช่วงเวลาอันน่าตกใจ เกิดความพิศวงเพิ่มเติมเข้ามา ชอนบอกว่าเสียงของพวกเขาในตอนนั้นดูเหมือนว่าจะช้าลงแบบแปลกๆ ได้ยินเสียงแหลมดังขึ้นมาจากด้านบนด้วย และเหมือนที่มาของเสียงจะค่อยๆลดเพดานบินต่ำลงมา ตามด้วยเสียงอะไรบางอย่างมากระทบกับหลังคารถ นางไฟโนตัดสินใจเอื้อมมือออกไปทางนอกหน้าต่างควานขึ้นไปตามหลังคาเพื่อหวังจะได้สัมผัสอะไรบางอย่างนั้น ซึ่งเธอก็ได้พบกับอะไรบางอย่างนั้นจริงๆ มันเหมือนกับฟองน้ำไม่ก็ยางบางประเภท อย่างไม่ทันไร รถก็ถูกยกให้ลอยตัวสูงขึ้น เพียงชั่วขณะ รถก็เหมือนถูกปล่อยให้ตกลงมา เธอบอกกับบางสื่อว่าเหมือนกับรถมันสั่น พอตกลงมามันทำให้รถถึงกับถอยหลัง ยางรถด้านหลังขวาก็ระเบิด ชอนถึงกับต้องรีบหยุดรถอย่างฉุกเฉิน ไม่มีการรีรอ ทั้งสี่รีบวิ่งหนีออกจากตัวรถ พวกเขาเข้าไปหลบอยู่หลังต้นไม้ต้นหนึ่ง ตลอด 15 นาทีที่พวกเขาหลบอยู่ตรงนั้น พวกเขายอมรับว่ามันคือการหลบจากสิ่งที่ไม่รู้จัก เจ้าวัตถุอะไรก็ตามที่ทำให้รถยางแตก มันต้องกำลังมองหาพวกเขาอยู่แน่ๆ ฝ่ายโนเลสบอกกับสื่อบางแห่งว่า เธอกลัวว่าทุกคนจะตาย จึงรีบวิ่งเข้าไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้ ซึ่งพวกมันหาพวกเธอไม่เจอ จนกระทั่งแน่ใจว่าปลอดภัย พวกเขาจึงออกจากที่ซ่อนกลับไปที่รถ รีบเปลี่ยนยางขวาหลังที่ระเบิด และออกเดินทางต่อไป โดยตลอดทางที่วิ่งไปจากตรงนั้น ไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นแล้ว และพวกเขาก็ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ทางการ เล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อถึงจุดจอดพักที่ใกล้ที่สุดของถนนมุนดาบิลลา ทันทีที่รายงานถูกแจ้ง สื่อก็รีบทำหน้าที่ของพวกเขาเรียกได้ว่ารวดเร็วราวกับเสือปืนไวและก็ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความถูกต้อง ทุกคนยังคงจำเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจน มันผ่านไปแค่ 36 ชั่วโมง ทั้งครอบครัวก็ถูกนำตัวไปสัมภาษณ์สด ในช่วงข่าวภาคค่ำของสถานีข่าวแห่งหนึ่ง ถือเป็นการรับส่งข้อมูลข่าวสารแบบโดยตรง ไม่มีการย่นย่อใจความจากทางกองบรรณาธิการข่าว เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่มีการเติมแต่ง ไร้ความเชื่อเรื่อง UFO จากคนนอก ซึ่งนางฝ่ายโนเลสยืนยันหนักแน่นในช่วงต้นเลยว่า เธอไม่เคยเชื่อเรื่อง UFO ทางเดอรินฮินช์พิธีกรผู้สัมภาษณ์ในวันนั้น ก็สอบถามอย่างรอบคอบ ไม่ชี้นำให้คนดูเข้าใจว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ และมิติที่ 6 จะนำถ้อยคำการสัมภาษณ์สดครั้งนั้น มาแจกแจงกันไปทีละประเด็น โดยจะมีการวิเคราะห์ไปด้วยนะครับว่า ถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง แล้วมันไม่ใช่ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ มันจะเป็นอะไรไปได้บ้าง โดยท่านผู้ชมสามารถวิเคราะห์ตามได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องเห็นด้วยกับทางผู้บรรยายนะครับ ช่วงหนึ่ง ผู้สัมภาษณ์ถามกับชอนโนลิสว่า พอจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ซึ่งเราจะจับส่วนที่สำคัญที่สุดในข้อความนี้มานะครับ เขาบอกว่ามันบินกลับมา พวกเราขับรถไปตามท้องถนนตั้งหลายไมล์แล้วมันก็โผล่มาที่หน้ารถครับ ผู้สัมภาษณ์จึงถามต่อ มันบินสูงจากพื้นแค่ไหนครับ ชอนตอบว่า ผมว่ามันอยู่สูงเหนือพื้นถนน ฝ่ายโนเลสจึงพูดเสริม มันอยู่บนพื้น หันหน้าเข้าหาพวกเรา ตอนที่พวกเรากำลังขับรถไปตามทาง ผู้สัมภาษณ์จึงถามต่อไป มันเคลื่อนที่ไปพร้อมกับพวกคุณอย่างนั้นหรือ ฝ่ายโนเลสตอบว่า ถูก มันตามพวกเรา โปะเชะไม่ว่าใครที่ได้ฟังแบบนี้ก็ต้องฟันธง พวกเขาน่าจะถูก UFO ตามล่า โดย UFO ที่ออกตามล่าผู้คนบนถนนหลวง และยิ่งไปกว่านั้น ทุกคนยังยืนยันหนักแน่น ถนนตรงจุดเกิดเหตุมันมืด ไม่มีแสงไฟจากเสาต้นไหน เพราะมันเป็นถนนชนบท จะเห็นก็แต่แสงไฟจากจุดขอบฟ้า ที่มันจะเห็นจากทางด้านหลังของตัวรถยนต์เท่านั้น ทางหลวงไอรี่มันเป็นถนนเส้นตรง เรียกได้ว่าเป็นเส้นตรงที่ยาวที่สุดในออสเตรเลีย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้มันคล้ายกับคำอธิบายของปรากฏการณ์แสงมินมินหรือ Will O' the Wisp ที่มิติที่ 6 เคยทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้ว ในคลิปบั้งไฟพญานาค แสงมินมินมันคือแสงผี ที่มีชื่อเลื่องลือว่าเฮี้ยนที่สุดในประเทศออสเตรเลียเลยครับ เพียงแต่คำอธิบายของมัน แสงมินมินมันคือภาพลวงตา อาจเกิดจากแสงไฟหน้ารถฝั่งตรงข้ามที่ไกลออกไป มันเป็นภาพลวงตาแบบที่เรียกว่ามิราจบางแห่งเรียกว่าฟาตามอร์กานา คนที่ไม่เคยทราบเรื่องนี้เห็นเข้าก็ต้องมีขนลุก แสงสีมันจะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิ ถ้าวิ่งบนถนนก็สามารถจะเห็นได้เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหรือหลังรถยนต์นะครับ ดังนั้นทำให้ในเบื้องต้นนี้คำอธิบายเกี่ยวกับแสง UFO ที่พวกเขาเห็น มันอาจจะเป็นเพียงภาพลวงตามิราจที่มักจะเกิดขึ้นให้เห็นตามท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือกลางคืนด้วยนะครับ ขอแค่อุณหภูมิบนพื้นถนน มันสูงมากพอที่จะทำให้เห็นแบบนี้ได้ และการสัมภาษณ์ก็มาถึงส่วนสำคัญ UFO ร่อนลงมาประกบหลังคารถ แล้วยกขึ้นสูง ก่อนที่รถจะหลุดตกลงมา จนทำให้ยางระเบิดไปหนึ่งเส้น ในส่วนนี้มาดูกันว่าคำพูดจริง ๆ ของทางครอบครัวโนเลส พวกเขาพูดถึงมันในครั้งแรกสุดนั้นว่าอย่างไร ผู้สัมภาษณ์ถามว่า ตอนที่รถตกลงมา มันเกิดอะไรขึ้นครับ นางฝ่ายโนเลสตอบว่า พวกเราต่างกรีดร้องและส่งเสียงตะโกน ชอนโนเลสบอกว่า ทันทีที่รถตกลงมา ยางก็ระเบิดทันทีเลยครับ ผู้สัมภาษณ์จึงถามต่อว่า ถ้ายางระเบิด ตอนนั้นรถของคุณวิ่งที่ความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเสี่ยงจะพลิกคว่ำมากเลยนะ ทำไมรถถึงไม่พลิกคว่ำล่ะ ซึ่งผู้สัมภาษณ์ก็ได้รับคำตอบมาว่า เพราะมันมีน้ำหนักแบกอยู่บนหลังคา น่าจะเป็นคำอธิบายที่ดีนะครับ ซึ่งน้ำหนักที่ว่านี้เขาไม่ได้เจาะจงว่าเป็นของอะไร บางทีมันอาจจะเป็นสัมภาระที่พวกเขาผูกติดไว้กับหลังคารถก็เป็นได้ ซึ่งถ้าไม่ใช่ พวกเขาอาจหมายถึง UFO ผู้สัมภาษณ์จึงถามต่อไป รถของพวกคุณยังคงอยู่บนถนนตลอดเวลา หรือมันถูกยกออกจากถนนไปอย่างที่รายงานล่ะครับ นางฝ่ายตอบว่า พวกเราไม่รู้หรอกค่ะ พวกเราคิดว่ารถมันถูกยกออกไปจากถนน จากปากคำทั้งหมดจะพบว่าพวกเขาเองก็ไม่แน่ใจ ว่ารถถูกอะไรบางอย่างยกขึ้นไปจริงหรือไม่ ส่วนทางชอนที่ถือเป็นผู้ขับรถตอนเกิดเหตุ เขาชัดเจน ยางระเบิดทันทีเมื่อ UFO ร่อนลงจอดที่บนส่วนหลังคา และยืนยันว่ายางรถที่ระเบิดนั้นไม่ได้เกิดจากตอน UFO ร่อนลง แต่เกิดหลังจากตอนที่รถถูกยกขึ้น ถือเป็นรายละเอียดที่ไม่น่าจะผิดพลาด ซึ่งในการสัมภาษณ์ ชอนโนเลสยังย้ำเรื่องนี้หลังจากถูกถามอีกครั้งด้วยครับ ผู้สัมภาษณ์ถามว่า ตอนสิ่งนั้นตกลงมาบนหลังคารถของคุณ มันช่วงตอนไหนครับ ตอนนั้นคุณขับรถเร็วแค่ไหน ชอนตอบว่าผมทำความเร็วประมาณ 200 ตอนยางระเบิด ผมก็จอดรถ แล้วผมก็หมดสติ ไม่รู้อะไรหลังจากนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกเลย นางไฟโนลสจึงสำทับขึ้นมาว่า มันอยู่บนหลังคารถแน่นอนค่ะ ถ้าตัดเรื่อง UFO ลงจอดบนหลังคา การวิ่งด้วยความเร็วระดับ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้ มันจะสามารถทำให้ยางรถระเบิดได้หรือไม่ ยางรถแต่ละชนิดจะมีพิกัดความเร็วที่แตกต่างกัน ทั่วไปมันจะมีเพียงแต่รถสปอร์ตเท่านั้น ที่มาพร้อมกับยางชั้นดี ที่มีพิกัดความเร็วได้มากกว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรถ Ford Telstar รุ่นผลิตช่วงปี 1984 ที่อยู่ในครอบครองของครอบครัวโนเลส หน้าตามันเป็นแบบนี้ครับ มันมีตรงไหนใกล้เคียงกับรถสปอร์ตยุคนั้นบ้าง จากการตรวจสอบ รถรุ่นนี้จะมาพร้อมกับยางเรท S มันถูกออกแบบมาเพื่อทำความเร็วไม่เกิน 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จริงอยู่ครับ แม้การเร่งความเร็วจนเกินอัตราจำกัด จะไม่ส่งผลให้ยางรถคันนี้ระเบิดทันที แต่ถ้าชอนทำความเร็วขนาดนั้น ต่อเนื่องกันเป็นเวลานานหลายนาที เพราะอยากลดเวลาการเดินทางไกลข้ามรัฐล่ะ ความเสียหายจะเกิดกับยางได้ขนาดไหน จะมีผลทำให้ยางรถระเบิด เมื่อฝืนวิ่งนานเกินไปได้หรือไม่ ยังไม่ต้องคิดตามก็ได้นะครับ ลองฟังปากคำของพวกเขากันอีกสักนิด ผู้สัมภาษณ์ถามว่า ตอนนั้นคุณได้ยินเสียงหรือได้กลิ่นอะไรบ้างไหมครับ นางฟายโนเลสตอบว่า ใช่ค่ะ มีแน่นอน แพทริกโนเลสเสริมว่า ได้ยินเหมือนเสียงฮัมครับ เสียงแบบวุมวุมวุมและเมื่อมันอยู่บนหลังคา ผมก็กลิ้งไปทางหน้าต่าง และควันทั้งหมดนั้นก็เข้ามาในรถ เหมือนสีจะดำอมเทา เหมือนหมอกครับ ในภายหลังมีเรื่องของพยานผู้เห็นเหตุการณ์ ระบุว่ารถนั้นถูกยกขึ้นมาจริง ๆ แต่ในทางปฏิบัติไม่เคยมีพยานท่านใดแสดงตัว หรือออกมาอธิบายเหตุการณ์ที่เขาเห็นอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งมันก็แปลกที่ไม่มีใครออกมายืนยันแบบเห็นหน้าเห็นตา ทั้งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้น มันสุดแสนจะตื่นเต้น ในเวลาต่อมามีรายงานจากคนขับรถบรรทุกคนหนึ่ง ออกมาเล่าว่าหลังจากเกิดเหตุวันนั้นที่ถนนมุนดาบิลล่า เพียงไม่นานเขาก็ได้เห็นแสงไฟลอยอยู่เหนือไฟหน้ารถ และจากกระจกมองหลังของเขาด้วย ซึ่งเรื่องนี้มันสอดคล้องกับเรื่องของภาพลวงตามิราจที่สามารถพบเห็นได้บนท้องถนนอันร้อนระอุ แม้จะเป็นช่วงเวลากลางคืน ซึ่งก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันกับที่ครอบครัวโนเลสเห็น ถ้าดูช่วงเวลาที่น่าจะเกิดเหตุ รถบรรทุกของชายคนนี้ก็น่าจะวิ่งนำหน้าครอบครัวโนเลสประมาณ 10-15 กิโลเมตร มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน สิ่งที่ผู้ขับรถบรรทุกคันนั้นเห็น อาจจะเป็นแค่แสงไฟจากหน้ารถของครอบครัวโนเลสเอง ที่อยู่ในระยะที่สามารถมองเห็นเป็นมิราจได้ กับรายละเอียดอื่น ๆ ที่น่าจะพอนำมาสนับสนุนในเรื่องนี้ เช่น การอ้างว่าพบฝุ่นแปลกๆบนรถ ถือว่าเป็นการอ้างอิงได้แค่ไหน ฝุ่นบนรถอาจจะเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่าง หรือไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเลยก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นแค่ฝุ่น ส่วนรายงานเกี่ยวกับรอยบุบบนหลังคาในการให้สัมภาษณ์จะพบว่าเหตุมันเกิดจากการขับรถทางไกลข้ามรัฐผู้สัมภาษณ์ไม่ได้ถามเรื่องสัมภาระที่น่าจะผูกไว้บนหลังคาเลยครับก็เลยไม่รู้ว่ารถคันนี้มีการวางสัมภาระบางส่วนเอาไว้ตรงส่วนหลังคาหรือไม่เรารู้แค่ในรถฟอร์ดของพวกเขานอกจากสมาชิกทั้ง4ท่านยังมีสุนัขอีก2ตัวซึ่งคน4คนจะมีสัมภาระติดตัวไปแค่ไหนจะสามารถยัดใส่ท้ายรถฟอร์ดคันนั้นได้ทั้งหมดหรือไม่และถ้ามันไม่หมดพวกเขาจะมัดมันไว้บนหลังคาหรือเปล่าถ้าไม่ได้มัดไว้บนหลังคานำสัมภาระทั้งหมดไปไว้ส่วนที่นั่งสุนัข2ตัวที่มาด้วยกันจะอยู่ตรงไหนของรถ และทำไมเมื่อเกิดเสียงดังขึ้นจากบนหลังคานางไฟโนเลสถึงตัดสินใจยื่นมือออกไปตรวจสอบเธอเป็นห่วงสัมภาระบนหลังคาหรือเปล่าภาพถ่ายของรถคันนี้ที่ได้จากหลายสำนักข่าวเสียดายมากครับพวกเขาไม่ได้ถ่ายในช่วงเวลาหลังจากเกิดเหตุเลยสังเกตได้จากช่องเก็บของท้ายรถนะครับมันว่างเปล่าผิดวิสัยของคนที่เพิ่งเดินทางก็หมายความว่านี่เป็นการถ่ายภาพหลังจากที่เหตุการณ์จบลงไปแล้วหลายวัน กับเหตุการณ์แปลกประหลาดต่อไปคือเรื่องของเสียงพูดใช่ไหมครับสมาชิกภายในรถยืนยันว่าเสียงพูดของพวกเขาดูเหมือนจะช้าลงและดูเหมือนโทนจะต่ำลงด้วยตรงนี้มีผู้วิเคราะห์เหมือนกันพวกเขาให้ทัศนคติว่าใครเคยนั่งรถข้ามวันข้ามคืนบ้างมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่เสียงของเราจะแหบลงเล็กน้อยเมื่อเข้าสู่ช่วงเวลายามรุ่งครอบครัวโนเลสอยู่บนรถติดต่อกันไม่น้อยกว่า13ชั่วโมงและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เกือบจะตอนเช้าแม้จะไม่มีคำเรียกทางการแพทย์แต่เรื่องเสียงยามเช้าแบบนี้ถูกยืนยันว่ามันเกิดจากเส้นเสียงของเรามันแห้งลงในชั่วข้ามคืนเกิดขึ้นเมื่อเราหายใจทางปากหรือดื่มของมึนเมามากเกินไปในเวลาก่อนหน้าไม่ก็อาจจะเป็นผลลัพธ์จากค่ำคืนในสภาพอากาศที่แห้งจัดไม่ต่างกับที่ราบบาลาบอที่ระบุว่าเป็นจุดเกิดเหตุของเรื่องนี้ดังนั้นปรากฏการณ์เสียงยามเช้าที่ฟังดูแปลกไปมันสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ที่ตอนนั้นอาจจะกำลังหลับอยู่ระหว่างเดินทางเพราะเวลามันก็ประมาณ 2:00 ถึง 5:00 พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็สะดุ้งตื่น จะตกใจยังไงเสียงพูดก็สามารถฟังดูแปลกได้ จากบทวิเคราะห์ของนักจิตวิทยาและนักเขียนชื่อโรเบิร์ตบาโทโลมิวเขาได้ศึกษาปรากฏการณ์ที่เขาเรียกมันว่าความตกใจในกลุ่มเล็กๆลองนำคำอธิบายของเขามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ครอบครัวโนเลสพบกันดีกว่าครับ คนปกติที่มีสุขภาพปกติดีสามารถเกิดความรู้สึกมากมายกับเหตุการณ์ที่ไม่ปกติสามารถเกิดอาการหวาดระแวงเกิดความหวาดกลัวว่าเขากลัวโดยสุจริตใจเพราะเชื่อว่าชีวิตของตนนั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายในช่วงต่างๆสามารถเกิดความทุกข์ความไม่มั่นคงทางอารมณ์มันเป็นผลจากความกลัวความเหนื่อยล้าและพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นเวลานานปัจจัยเหล่านี้มันจะไปเพิ่มความสามารถแห่งการรู้จักยั้งคิดอย่างมีวิจารณญาณด้วยภายในบรรยากาศแบบนั้นจิตจะเริ่มกำหนดนิยามใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งต่างๆรวมไปถึงชีวิตประจำวันให้มันกลายเป็นมุมมองใหม่อย่างรถที่เกิดอาการกระตุกจนถอยหลังมันก็สามารถถูกมองว่าถูกอะไรบางอย่างมากระแทกจนรถกระเด้งแม้แต่การได้ยินเสียงกรอบแกรบในพุ่มไม้ ก็สามารถทำให้เข้าใจผิดไปได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดหรือพวกอาชญากรที่จะบุกเข้ามาทำร้ายอย่างไม่เป็นมิตร ส่วนใหญ่ความรู้สึกแบบนั้นมันจะเริ่มเกิดตอนที่คุณอยู่ลำพังภายในความมืดมิด โดยในแต่ละกรณีหลายคนจะยืนยันว่าตัวเองนั้นถูกโจมตี หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆที่ไม่ชัดเจนหลายอย่าง ก็จะถูกนำมาเป็นตัวการของสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งก็ไม่พ้นกับเรื่องวัฒนธรรมป๊อปอย่างพวกมนุษย์ต่างดาว ยานอวกาศ ไม่ก็ตัวโยวีไปจนถึงกลุ่มค้ายาเสพติด ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ โยวีเป็นสัตว์ประหลาดของออสเตรเลียครับ รูปร่างคล้ายมนุษย์ผสมลิง มีขนปกคลุมทั่วตัว ใกล้เคียงกับเยติ ที่อ้างว่าพบกันในแถบหิมาลัยเลยครับ ทีนี้เรามาดูคำสัมภาษณ์กันต่อนะครับ ผู้สัมภาษณ์ถามว่า คุณเหนื่อยไหม แพทริกโนเลสตอบว่า นิดหน่อยครับ แต่ไม่เหนื่อยมากพอที่จะเห็นอะไรแบบนั้นไปเอง ผู้สัมภาษณ์จึงถามต่อไป แพทริก คุณกลัวแค่ไหนล่ะครับ แพทริกตอบว่า กลัวจริงๆแหละครับ ฝ่ายโนเลสจึงบอกว่า หวาดกลัวเลยล่ะค่ะ แพทริกจึงอธิบายเพิ่มเติม ก็กลัวอย่างที่ผมเคยเป็นนั่นแหละ ผู้สัมภาษณ์จึงถามต่อไป คุณรู้สึกอย่างไรกับช่วงตอนเกิดเหตุล่ะครับ แพทริกโนเลสตอบว่า ผมคิดว่าผมกำลังจะตาย นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมรู้สึก ผมรู้สึกเหมือนเราตายไปแล้วด้วยซ้ำ ผู้สัมภาษณ์ถามต่อไป คุณรู้สึกแปลกๆบ้างไหม ตั้งแต่เหตุการณ์มันจบลง แพทริกตอบว่า ผมป่วยนิดหน่อยครับ ฝ่ายโนเลสบอกว่า มันทำให้ฉันไม่ปิดไฟในตอนกลางคืน ฉันกลัวเกินกว่าที่จะหลับได้ นักข่าวจึงถามต่อไป แล้วความรู้สึกอื่นๆล่ะครับ มีอีกไหม คุณล่ะครับคุณเวน คุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ เวนโนเลสตอบว่า ค่อนข้างกลัวครับ งานเขียนด้านจิตวิทยาของบาโทโลมิวเขาไม่ได้เขียนจากความคิดตัวเองแบบลำพังนะครับ เขาใช้กรณีศึกษาไม่น้อยกว่า 30 กรณี ที่เขารวบรวมมาใช้ในคำอธิบาย กับเรื่องครอบครัวโนเลส มันเป็นเพียงหนึ่งในกรณีศึกษาของเขา นอกจากกรณีนี้ยังมีเรื่องของกอบลินอวกาศ ที่เคยเกิดขึ้นในเคลลี่ฮอปกินส์วิลล์ที่มิติที่ 6 เคยเล่าเอาไว้แล้วด้วยนะครับ ใครสนใจเรื่องกอบลินอวกาศแห่งเคลลี่ฮอปกินส์วิลล์ลองไปตามดูกันได้ แล้วลองนำมาเทียบกับข้อสรุปของบาโทโลมิวนี้ดูนะครับ ว่าความเหนื่อยล้าและความโดดเดี่ยวนั้น มันจะทำให้เราคิดอะไรเตลิดไปไกลได้แค่ไหน สิ่งหนึ่งที่บาโทโลมิวสรุปนั้น คือเหตุการณ์ที่ครอบครัวโนเลสประสบ มันมาจากความหวาดกลัวที่อยู่ภายในรถ ทุกคนเหนื่อยล้าจากการเดินทางอันยาวนาน ภายใต้สภาพแวดล้อมอันมืดมิด อยู่บนถนนที่ไม่ค่อยจะคุ้นเคยทำให้เข้าใจผิดไปว่า แสงบางอย่างที่เห็นว่าผิดปกติบนท้องถนน ก็คือยานอวกาศนอกโลก ที่กำลังไล่ตามพวกเขามาตลอดทาง ซึ่งถ้าจะสังเกตจากการสัมภาษณ์ในรายการทีวี จะเห็นได้ชัดเจนว่า พวกเขาทั้งหมดมีสภาวะทางอารมณ์ อย่างที่พวกเขาบอกนะครับ ทั้งตะโกนและร้องไห้ ไม่ว่าแสงประหลาดที่พวกเขาเห็น มันจะเป็นภาพลวงตาหรือไม่ เราไม่มีทางรู้ รู้แค่ว่ามันทำให้พวกเขาตื่นตระหนกท่ามกลางความเร็วของรถประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นความเร็วที่มากพอที่จะทำให้ยางรถเกิดระเบิด เมื่อมันวิ่งแบบนั้นอย่างยาวนาน มันคือคำอธิบายที่ชัดเจน แต่มันก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ มันอาจจะขาดหลักฐานจำเป็นสำหรับคำอธิบาย หรือว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเอาเรื่องแบบนี้มาเป็นคำอธิบาย ซึ่งเราจะเชื่อว่ามันเกิดจากมนุษย์ต่างดาว ที่ขับยานอวกาศมาไล่ล่าจับชาวโลก หรือจะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการขับรถเร็วเกินไป ร่วมกับความเหนื่อยล้าอันยาวนาน จนทำให้เกิดอาการหวาดวิตกและหวาดกลัว เข้าใจผิดไปเองว่าเป็นเรื่องของ UFO จากต่างดาว มันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณตอนนี้ของพวกเราทุกคน